แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก ABU AMBASSADEUR เจ็ดพันสี่ เจ็ดพัน ซี สี่ แอล ดี นะครับ เบอร์ เจ็ดพัน นะครับ ซี สี่ แอล ดี นะครับ รุ่นนี้นะครับ แขนไม่ใช่แขนเดิม knob ไม่ใช่ knob เดิมนะครับ เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนมาแล้ว เป็นใส่ยี่ห้ออะไรเนี่ย Mania นะครับ Mania แล้วก็เป็นแขนแต่งนะครับ ก็จับถนัดมือนะครับ เป็นรอกหมุนขวา รายการนี้จะหมุนขวานะฮะ หมุนขวาเอาไว้เอ่อพวกเล่นพวกหน้าดินนะครับ ทะเลก็ได้นะครับ มีตัวเกียร์นะครับผม มีตัวเกียร์ มีคลิกเสียงนะครับ ฟังเสียงดันขึ้นแบบนี้ อ่ะ นะครับ เสียงดังกังวานนะครับผม ระบบเบรกจะเป็นคันโยก หรือที่หลาย ๆ ท่านเรียกว่า lever drag นะครับผม เป็นแบบคันโยกนะฮะ ก็ดันไปได้เลยนะครับ ถ้ากลัวเบรกยังไม่แน่นนะครับ สามารถปรับลงมานะครับ แล้วก็บิดที่ตัวนี้นะครับ ที่ตัวดำๆตรงนี้นะครับ เพิ่มไปได้อีกนะครับ ทำให้เบรกมันแน่นขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ ตึบแล้วนะ นะฮะ แน่นมากนะครับผม นะฮะ ไอตัวนี้มันเปิดได้นะครับ ตัวนี้มันเปิดได้นะครับ เอาไว้แบบ service สายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ปิดมันลงไปแบบนี้นะฮะ นะดูตัวเกียร์นะครับ ซ้ายสุดขวาสุดนะฮะ ไม่มีสะดุดนะครับ ตัวเกียร์นะฮะ นะครับ ด้านข้างนะครับ สภาพสวยอยู่นะนะครับ ริ้วรอยก็มีเป็นแบบจุดๆอะไรอย่างนี้นะครับ จุดๆเล็กๆน้อยๆนะครับผม ด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่ด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ made in Sweden นะครับ made in Sweden นะฮะ ริ้วรอยหนักๆก็จะอยู่ใน spool นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวแกนกลาง spool เห็นไหมสีมันจะซีดกว่าปกตินะครับ ปกติมันจะต้องเป็นสีทองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคราบน้ำทะเลกัดนะครับ แบบนี้ อ่าโดยรวมแล้วก็ยังสวยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ รายการนี้ก็เช็ค ทางร้านก็เช็คดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงก็ขึ้นสายใช้งานได้เลยนะครับ เบรกแน่นนะครับ เบรกแน่นไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเบรกนะครับ นี่ฝาข้างนะครับ สภาพนะ ถ้ากลัวดูสภาพไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปท้ายคลิปให้ดูอีก เพิ่มเติมให้อีกนะครับผมนะ สวยๆนะครับ ตัวนี้ พร้อมใช้งานเลยครับ ไปถึงก็ขึ้นสายใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มี cam lock ไม่มีกล่องนะครับ มีแต่ตัวรอกเพียวๆเลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผม ราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะ นะฮะ